ลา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  ลาลา เฮ้ยสบายจัง อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ KWANSUDA อีกแล้วนะคะ ในช่อง KWANSUDA BAG BAG นะคะ เมื่อเจอกันทุกวันเสาร์ค่ะแน่นอนอุ๋ยต้องมีสิ่งดีมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ เสาร์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อยากรู้แล้วคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้คืออะไรนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเด้นตรุงตรุง นี่เลยค่ะ ปลอกหมอนอิงนั่นเองนะคะ ปลอกหมอนอิงนะคะ วิธีวันนี้เราจะมีวิธีการทำปลอกหมอนอิงนะคะ ทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการทำกันก่อนนะคะ ว่ามันจะออกมายากหรือง่ายยังไง เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการวัดปลอกหมอนอิงนะคะ ของอุ๋ยนะอุ๋ยจะวัดจากนี่ค่ะตะเข็บด้านนี้นะคะ เอาสายวัดนะจากตะเข็บด้านนี้นะคะปึ๊บ วัดจนมาถึงตะเข็บด้านนี้เลยนะคะ ดูว่าได้เท่าไหร่นะคะสำหรับหมอนนี้นะคะ จะได้อยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ 57 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงที่ 57 เซนเนื่องจากว่าหมอนอิงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ ความกว้างที่อุ๋ยได้ก็คือจากตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้ก็คือ 57 คูณ 57 นั่นเองนะคะ อุ๋ยก็ทำการบวก 2 เข้าไปเลยค่ะ บวก 2 ก็คือการเผื่อเย็บ เผื่อขาด เผื่อหลวมนั่นเองนะคะ ก็เป็นทั้งหมด 57 บวก 2 เซนก็เท่ากับ 59 เซนนะคะ ปลอกหมอนอิงของอุ๋ยก็คือจะเป็นขนาดที่ 59 คูณ 59 นั่นเองนะคะ อันนี้คือทำการเผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำการวัดขนาดของ ที่จะทำปลอกหมอนนะคะ คือเอาหมอนมาวัดขนาดก่อน ก็คือวัดจากตะเข็บด้านหนึ่งไปอีกตะเข็บด้านหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 57 ใช่ไหมคะ นี่อุ๋ยจะต้องทำการเผื่อเย็บด้วยนะคะ ก็ให้ทำการบวกเข้าไปอีก 2 เซนค่ะ ก็จะเป็น 59 เซนนั่นเองนะคะ จากนั้นก็มาทำการตัดผ้าแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้น ก็คือกว้าง 59 สูง 59 เซนทั้งหมด 1 และ 2 ชิ้นนะคะ จากนั้นนี่ เราก็ทำการใช้ซิปนะคะ นี่อุ๋ยใช้ซิปอยู่ที่ประมาณ 24 นิ้วนะคะ เพราะว่าหมอนอุ๋ยค่อนข้างใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็หรือง่ายๆเลย ถ้าเหมือนหมอนเพื่อนๆมีขนาดไหนก็เอามาลองวัดตรงปากที่เราทำการติดซิปดูนะคะ ให้มันเลยแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าจะใช้หมอนขนาดไหนเนาะ อันนี้ที่อุ๋ยใช้อยู่ที่24 นิ้วนะคะ แบบยาวที่สุดเนาะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โอเค เราจะมาทำการติดซิปกันนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะติดด้านข้างหรือจะติดด้านบนนะคะ ของแนวผ้าได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้อุ๋ยจะติดด้านข้างนะคะ อุ๋ยก็จะทำการพับเนาะ พับผ้านะคะ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ ประมาณ 1 เซน นะคะ ประมาณ 1 เซนนะคะ หรือ 0.75 เซนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ก็กรีดผ้าก่อนแบบนี้ เพื่อเดี๋ยวเราจะเอา ซิปนะคะ พับแล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ ปึ๊บ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็ จะกลับ ผ้ามาด้านหน้านะคะแบบนี้ นี่นะคะแล้วเราก็จะเอานี่เลยนะคะ ซิปนะคะ วางไว้ใต้นี้นะคะ วางไว้ใต้ผ้านี้นะคะ นี่นะเอาผ้าวางลงมาเลยนะคะ ให้ซิปเลยมาจากขอบผ้านิดนึงนะ จากนั้นเราก็ เอาเข็มหมุดที่อยู่ข้างล่างนะคะที่เรากลัดไว้นะขึ้นมา แล้วเราก็ ปึ๊บวางผ้าลงไป แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัด นะคะ แบบนี้นะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะเข็มหมุดอยู่ด้านล่างก็เอาขึ้นมา หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็ทำการนะคะวัดจากขอบนะคะเข้ามาที่1เซนครึ่งนะคะทั้ง2ด้านเลยนะคะ วัดเข้ามาที่1เซนครึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะจากขอบเข้ามา1เซนครึ่ง ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะวัดจากขอบเข้ามาที่1เซนครึ่งเหมือนกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะไปทำการเย็บนะคะเย็บซิปกันโดยเย็บจากนะคะตรงนี้ที่เราวัดมา1เซนครึ่งเรา mark ไว้แล้วก็เย็บไปเรื่อยปึ๊บนะคะจนถึงจุดที่เรา mark ไว้ที่1เซนครึ่งนะคะถึงตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราไปทำการเย็บนะคะก็ได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะด้านนี้ก็จะเว้นไว้ที่ 1.5 เซนนะคะแบบนี้นะคะด้านนี้ก็เว้นไว้ที่ 1.5 เซนเหมือนกัน แบบนี้นะคะโอเคเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะไปเราก็จะเอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะทำการพับริมเหมือนกันแบบนี้ ปึ๊บนะคะ พับเข้าไป ขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เราทำการพับเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเอาผ้านะคะชิ้นที่ทำการติดซิปนะคะนี่หงายขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอาผ้าที่เราทำการพับเมื่อกี้อีกชิ้นหนึ่งทำการประกบลงไปแบบนี้โดยเอาด้านผิดชนกับด้านผิดนะคะแบบนี้ ปึ๊บลงไปอย่างนี้ก่อนนะคะจากนั้นเราจะพับนี่ผ้าผืนที่ติดซิปนะคะพับมาแบบนี้ครึ่งหนึ่งแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็จะเอาผ้าชิ้นที่ยังไม่ทำการเย็บซิปนะคะ ที่เราพับไว้1เซนประกบลงไปตรงซิปค่ะแบบนี้ จัดให้ตรงนะคะ ด้านนี้ก็ต้องตรงกันนะคะ ด้านนี้ก็ต้องตรงกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเข็มหมุดกลัดไว้นะคะ นะคะ กลัดหัวท้าย จากนั้นเราก็ทำการรูดซิปออกนะคะ นะโอเค ได้แบบนี้นะคะ เราก็ไล่เอาเข็มหมุดกลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็ทำการเหมือนเดิมค่ะ วัดจากด้านมุมนะคะ ด้านมุมผ้าเข้ามาที่ 1.5 เซนด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็วัดจากมุมเข้ามาเช่นเดียวกันที่ 1.5 เซนนะคะ ทั้ง2ด้าน จากนั้นก็จะไปทำการเย็บค่ะ เส้นตรงๆเลย 1 เส้นตรงๆ โอเค เดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราไปทำการเย็บนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ อย่าลืมเว้นตรงนี้ด้วยนะคะที่ 1.5 เซนนะคะ ทั้ง2ด้านนะแบบนี้นะคะ นะ โอเค จากนั้นเราก็ทำการกลับนะคะ อีกด้านหนึ่งด้านผิดออกมานะคะ โอเค หลังจากที่เราทำการกลับผ้ามาแล้วนะคะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ เราก็เอา2ชิ้นมาประกบกันแบบนี้นะคะ 2ชิ้นประกบกัน นะคะ แล้วก็สะบัดผ้าให้ตรงกันนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็รูดซิปนะคะ รูดซิปมาอยู่กึ่งกลางประมาณนี้นะคะ รูดซิปให้อยู่กึ่งกลางเนาะ จากนั้นก็ เราจะประกบทำการเย็บนะคะ เย็บปิดเนาะนั่นเองนะคะ รูดซิปให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จับ ประกบให้ตรงกันนะคะ ทั้งด้านซ้ายขวาด้านล่างนะคะ ประกบให้ตรงกัน จากนั้นเราก็จะเอาเข็มหมุดกลัดไว้นะคะ กลัดผ้าไว้โดยรอบเลยนะคะ โอเค กลัดเข็มหมุดโดยรอบเลย หลังจากที่เราทำการประกบผ้านะคะ แล้วทำการกลัดเข็มหมุดโดยรอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บเนาะ แล้วเย็บปึ๊บตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ที่เราทำการเว้นไว้ที่ 1.5 เซนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ก็ไล่ไปเรื่อยเลยค่ะ ปึ๊บยาวนะคะ ปึ๊บไปถึงด้านนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทำการเย็บโดยรอบเลยนะคะ ไปเย็บเลยจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บปิดโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการขลิบผ้าออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันหนาเกินไปนั่นเองนะคะ ขลิบออกนิดนึงนะคะ ก็ขลิบโดยรอบเลยนะ หลังจากที่เราทำการขลิบผ้าโดยรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการกลับผ้าด้านในด้านถูกออกมาเลยนะคะ ซิปออกเรียบร้อย แล้วเราก็ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำการกลับผ้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซิปตรงนี้นะคะสำหรับคนที่มีซิปค่อนข้างยาวนะคะ ให้ทำการพับ ซิปเข้าไปแบบนี้นะคะ ตัดซิปออกก่อนนะคะปุ๊บตัดออก แล้วก็ทำการพับตรงนี้เข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะพับปุ๊บอย่างนี้เนาะเราก็ไปทำการเย็บด้านบนค่ะ เย็บทับตรงด้านบนนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะ เย็บปุ๊บเย็บไปเย็บมาตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันล็อกซิปนั่นเองนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลอกหมอนอิงเนาะเดี๋ยวเราไปเอาหมอนมาใส่ปลอกหมอนดูนะคะ ว่าจะออกเป็นยังไงเนาะไปดูกันเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาหมอนนะคะ ลองใส่เข้าไปดูนะคะ เข้าไปเลย จากนั้นเราก็ทำการรูดซิปนะคะ ปิดเลย โอเค หลังจากที่ทำการรูดซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมอนอิงของเราจ้า ลองไปทำดูกันนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับวิธีการทำ ปลอกหมอนอิงนะคะ ซึ่งถ้าเรามีผ้าสวยๆเนี่ยเราก็สามารถหามาทำด้วยตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ยค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเราสามารถหาซื้อนะคะปลอกหมอนเนี่ยได้ในที่ Shopee ได้เลย Shopee หรือ Lazada ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวหมอนนะคะ หมอนที่เอามาทำหมอนอิงได้ก็หาซื้อได้เลยนะคะ ส่วนตัวผ้าเนี่ยเรามีผ้าสวยๆนะคะ ก็สามารถนำมาตัดเย็บทำได้เลยเป็นของเรานะคะ ก็จะมีความเก๋ไก๋สไลเดอร์อีกแบบหนึ่งนะคะ โดยไม่ซ้ำใครนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับKWANSUDAในการทำงานต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ นุ่มจัง